รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนื้อสีเงินเก่าๆสีสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะองค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เขาจะเขียนว่าอายุ แปดสิบแปด ปีนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหม เนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลย รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงไม่ทราบกุค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ รายการนี้รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่สามนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะ เนื้อกะลา เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์นี้เลยเป็นเนื้อกะลานะคะ เนื้อผง แห้งๆเก่าๆน้ำหนักเบาค่ะ เนี่ยนะคะ แห้งๆเก่าๆน้ำหนักเบาสวยๆแบบนี้เลย รู้สึกว่าจะเห็นรอยจานด้วยนะคะ เนี่ยนะ ด้านหลังนะคะ จะมีรอยจานอยู่นะ เนี่ยนะ เนื้อผงกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อผงกะลาน้ำหนักเบาแบบนี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สี่ เนี่ยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงเออเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังไม่ไม่ทราบปีนะคะ พี่ค่ะไม่ทราบปี เป็นเหรียญรุ่นใบเสมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญรุ่นใบเสมา เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงเก่าๆหนึบๆนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อผงเก่าๆ เห็นคราบชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่หก สามร้อยบาท พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เนี่ยนะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อผง มีรอยปิดทองเก่าๆนะคะ ขุนแผนเนื้อผงไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ มีรอยปิดทองเก่าๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลย รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท พระขุนแผนเนื้อผงนะคะ สวยเดิมมาแบบนี้เลย มีร่องรอยของการปิดทองด้านหน้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้นะคะ ไม่ทราบ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลาแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุ สวยๆ แห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ <coughs> รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อเนื้อกะลานะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้ ไม่ทราบกุเลยนะคะ ไม่ทราบกุ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเก่านะคะ สภาพเก่า เนี่ยนะ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ สวยเดิมเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เก้า ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยันตัวหนังสือแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เนี่ยนะ ดาวดำๆเขียวๆนะคะ เอ่อ ดำๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ดำๆเก่าๆนะคะ เขียวๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพเก่า เป็นพระปิดตาไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเนื้อสีเงินนะคะ ไม่แน่ใจเนื้อว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่านะ เป็นเนื้อแบบสีแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนว่าวจค่ะ ด้านหลังเขียนว่าวจแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินวจด้านหลังนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ด <coughs> รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ห่วงหูสวยๆนะ ห่วงหูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินไม่ทราบกุค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆมีเห็นใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าฝังตามซอกนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อออกเขียวๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ องค์นี้ สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหน้าจีนนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะ องค์นี้เป็นเหรียญหน้าจีนแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ เก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะ ด้านอย่างด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยๆแบบนี้ เก่าคลาสสิกเลยค่ะ ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง เหรียญหน้าจีนนะคะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม สภาพใช้มานะคะ สภาพใช้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้ รายการที่สิบห้าค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สามร้อยบาท รายการที่สิบแปด อ่า รายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อสีเงินนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสีสวยแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญรายการที่สิบหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อสีเงินเงินนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ นั่งกลีบบัว นั่งฐานบัวแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะตัวองค์พระนะคะนั่งฐานบัวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพเก่านะคะสภาพเก่า รายการนี้ค่ะรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้าเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญปีสองสี่หกเก้าเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ สวยเลยค่ะด้านหลังเส้นเหรียญชัดเจนเลยนะคะองค์นี้นะคะด้านหลัง ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะองค์นี้ ไม่ทราบกุ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญนั่งคู่กันแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนั่งคู่กันแบบนี้เลยค่ะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ เส้นเหรียญสวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ ตัวเหรียญสวยๆแบบนี้เลยรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่งเป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะกลมๆนะคะเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะแห้งๆแบบนี้เป็นเนื้อกะลานะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเนื้อกะลานะคะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะลายกระหนกด้านข้างสวยๆสภาพดีฐานกลีบดอกบัวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะด้านหลังจะเห็นคราบลาดำค่ะ ด้านหลังเห็นคราบลาดำแบบนี้เลยนะคะ พระซุ้มกอนะคะเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆลายกระหนกสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนเลยค่ะ ตัวเหรียญสวยๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองสี่หกเจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญปีหกเจ็ด เหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินปีหกเจ็ด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อสีเงิน สภาพดี สภาพเก็บ เนี่ยนะคะ สภาพดี สภาพเก็บเนื้อผิวสวยๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเอมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้นะคะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆสวยๆสภาพใช้นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเอมรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนี้ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์แบบนี้เลยเก่าๆนะคะ แห้งๆ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลาเป็นพิมพ์แบบนี้ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นยันเขียนปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เก่าๆสภาพ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ <coughs> เป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินพิมพ์ใหญ่นะคะ เก่าๆเนื้อคราบกุคราบเก่าเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้มานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะ รายการเซตวันนี้มีมาแค่สององค์นะคะ หนึ่งรายการ เนี่ยนะคะ รายการเซตนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์แบบนี้นะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยๆนะคะ เก่าๆ เนี่ยนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่ทวดรายการเซตนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ทวด รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือกระดูกนะคะ ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลย เขาแกะสิงนะคะ แกะสิงเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะ แกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆเป็นสิงสามขวัญนะคะ องค์นี้ สวยเดิมเลยนะคะ เนี่ยนะ สภาพน้องได้มาแบบนี้ตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะคะ แกะสิงมาแบบนี้เลย ห้าร้อยบาท รายการเซ็ตนะคะ มีแค่สององค์นะ องค์นี้ห้าร้อยบาทค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ เซตนี้ ห้าร้อยนะคะ มีอยู่แค่เซตเดียวนะคะ จบแล้วนะคะ สำหรับ